วิธีสร้างรอยยิ้มกว้าง น่ารัก ดูมีเสน่ห์แบบนักร้อง K-POP ไอดอลเกาหลี รอยยิ้มกว้างที่สดใสดูเป็นธรรมชาติ เห็นเหงือกนิดๆ มุมปากที่ยกขึ้นสูง ดันให้เห็นแก้มกลมๆ น่ารัก และมีดวงตาที่ยิ้มดูมีเสน่ห์ มาเริ่มกันเลยค่ะ เราแนะนำให้คุณล้างมือให้สะอาดก่อน ขั้นตอนที่หนึ่ง คลายกล้ามเนื้อรอบริมฝีปาก ให้ยิ้มได้ง่ายๆ ออกเสียง R A E O U ทำห้ารอบ คลายกล้ามเนื้อรอบริมฝีปาก ให้ยิ้มได้ง่ายๆ ขั้นตอนที่สอง สร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อรอบริมฝีปาก อมลมไว้ในปากให้แก้มขยายใหญ่ขึ้น และเคลื่อนไปทางซ้ายและขวา ทำ ยี่สิบ ครั้ง ขั้นตอนที่สาม ฝึกยิ้ม ยิ้มเห็นฟัน และใช้นิ้วชี้ดันมุมปากยกขึ้น ทำค้างไว้ ยี่สิบถึงสามสิบ วินาที ยิ้มเห็นฟันและใช้นิ้วชี้ดันแก้มยกขึ้นเล็กน้อย ทำค้างไว้ ยี่สิบถึงสามสิบ วินาที ท่านี้จะช่วยแก้ปัญหาคนที่ยิ้มไม่ค่อยเห็นฟันบน หรือคนที่อยากให้ยิ้มเห็นเหงือกนิดๆ ยิ้มและใช้นิ้วชี้ดันมุมปากยกขึ้น ทำ สิบ ครั้ง จะช่วยยกมุมปากและทำให้แก้มกลมขึ้น ยกริมฝีปากบนขึ้นและใช้นิ้วชี้ ดันแก้มยกขึ้นเล็กน้อย ทำค้างไว้ ยี่สิบถึงสามสิบ วินาที จะช่วยแก้ปัญหาคนที่ยิ้มไม่ค่อยเห็นฟันบน หรือคนที่อยากให้ยิ้มเห็นเหงือกนิดๆ ขั้นตอนที่สี่ การฝึกให้ปากยิ้มและตายิ้ม ยิ้มเห็นฟัน กดนิ้วชี้ใต้หางตาล่างลง นิ้วโป้งดันที่มุมปากยกขึ้น ทำ ยี่สิบ ครั้ง เสร็จแล้วตีเบาๆรอบริมฝีปากเพื่อผ่อนคลายค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ฝึกทำวันละ สองถึงสาม รอบเป็นประจำ จะทำให้คุณมีรอยยิ้มที่สวยขึ้นแน่นอนค่ะ กดติดตามช่องสวยสุขภาพดีสำหรับเคล็ดลับดีๆจากธรรมชาติ